ไม่โอเคครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับคิวลูกเทวดานะครับเจอกับ CMP Compact คือผมไม่เคยแพ้ใครครับ
โอ้
ผมกลัวแพ้มันเนี่ยแหละเสียหน้าคนดู
ผมมาดึกอยู่นะผมลงยูทูบได้นะ
โอเค อันที่แรกอัดคลิปไว้ด้วยเหรอ
อัด
โอ้โหอะไรวะทำไมต้องเอาพี่ไปลงอะโปรโมทให้พี่ใช่ปะ
เออบอกว่าอย่าลืมไปแบบยังไงวะแม่ ไม่ฮัลโหล
ได้อย่าลืมมาดูบอกคนดูบอกไม่เองบ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อกในคลิปด้วยว่าอย่าลืมมาดูพี่ไงเพราะว่าพี่มันหล่อ
ตอนแรกพี่แพ้ผมนะพี่จะแก้มืออีกเหรอ
นี่ไงก็ตอนนี้พี่ชนะเองแน่เองไหนเองดูดิเองไม่เชื่อในออร์แกนิกหรอ นี่เดี๋ยวพี่จะแรปไปฟังตื่นเช้านอนไม่หลับคิดถึงแล้วโทรหากลับ อยากจะรู้เธอเป็นเลิกเปล่าก็ไม่ได้พบได้เจอได้กล่าว เท่าไหร่
โอ้มา
อยากเงาโทรหาไหมที่รักคุณรอผมก่อนผมคือผู้ชายที่คุณฝันใฝ่ยา
เว้ย
แม่งไหนบอกพี่ตูนแม่งจะถึกขึ้นวะ 10%
ผมพี่มองว่าลองพี่คิว
เล่นกับคอมแพคแม่งท้อว่ะอะไรเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกเฮ้ยค้างนะ
ว้ายเกือบว่าแตก
ได้ ได้ เฮ้ยเฮ้ยปอ ไม่ใช่แล้ว
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
กลัวจริงแล้ว
ปืนอะไรครับพี่
มาพี่เอาจริงแล้วคอมแพค
ปืนอะไรครับ
พี่ Desert Eagle ชุดกระโปรงเล่นโลได้ไงเฮ้ยใครเม้นวะ ไม่แล้วถ้าคอมแพคลงไปคอมแพคจะบอกว่า1-1กับใคร
บอกว่าหนึ่งหนึ่งกับพี่ลูกคิวเทวดาแบบ
โกขายหน้าไหมคนดูก็ด่ากูอีก
ผมก็ไม่อยากหนึ่งหนึ่งกับ
ไม่ปกติ 1-1พี่ชนะแทบหมดเลยนะ1-1อ่ะ
อ้อพี่โอ้ย
พี่แพ้เองคนแรกนะเนี่ย เองรู้จักซาโบไหมพีเอสซาโบอ่ะ ไม่คือพี่เล่นกับเองพี่เก่งไงพี่เก่ง พี่ไม่เคยเล่นและอัดคลิปไงพี่เก่ง เล่นและอัดคลิปแม่งชอบเก่ง
ผมพี่คิวไม่ขี้โกงอ่ะดีเซอร์เวสทองควัง
ดีเซิร์ตพี่ชนะซองควงอ่ะ พี่ยังยิงไม่โดนเลยก็เล่น one shot เหมือนกันเล่นทีละเม็ดเป็นไรอ่ะ ทำไมต้องหนีอะคอมแพค ก็วัดไปเลยก็ได้มันคนละเม็ดเหมือนกันมันก็เม็ดเดียวเหมือนกัน แลกแลกกันไป ซุยกูปับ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 
ไอ้ใจมาแล้วนะ
แม่งเอ้ย ไอ้ใจมึงให้กำลังใจลูกพี่มึงดิลูกพี่มึงจะแพ้ TMP Compact แล้วเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะค้างอีกแล้วโอ้เมา โหกูโดนวง เฮ้ย ทำไมต้องเล่นแบบ มันเล่นสแนปยิงว่ะคุณดู
ผมก็ดูพี่ดิพี่ก็อยู่นอกวงนะ
พันยาก่อนคอมแพคใจเย็นๆก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นในวงดิคอมแพคไม่เอาดิ
พี่ยังเล่นเลยพี่คิว ครับพี่ คุณปกติครับ โอ้พี่เปิดได้ป่ะเปิดได้ป่ะเปิดได้ป่ะ
กูโดนวงช้ากว่ามึงตายคอมแพค เย้
พี่
เฮ้ย เอ้ย ทำไมต้องเล่นไอวอลบักอะเข้าใจไม่เข้าใจเลย
พี่ยังเล่นเลยนะพี่ยังเล่นเลยนะ
แพ้ไก่เฮ้ยเอ้ยแพ้เด็ก
พี่ก็พูดเกินพี่คิวพี่ก็พูดแรงเกิน
แพ้เด็กว่ะแม่ง
พี่ร้องไห้ให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวตอนนี้ผมยอมแพ้ให้
อะไรนะ
เออไม่มีแล้ว
เอาหน้าจริงเหรอเอาอะไรอยากดูอะไร
ร้องไห้เขาบอกให้หนูร้องไห้เขาดูก่อนเดี๋ยวเขาแพ้ให้ดู
ผมไม่อยากร้องเลยสมเพศตัวเอง คอมแพคทำไมชอบทำให้พี่สมเพศตัวเองด้วย นั่นกูตายโอ้โห เอ็มอีมันยิงไม่ออกโอ้
กูว่าน้องให้หนูเล่นแพ้แล้วกูเริ่มไม่เชื่อแล้วไม่ถึงจะตาย ที่รักถามว่าคอมแพคให้ใครเล่นให้ดีกว่า
พี่ไม่ได้เล่นหลายวันทำไมต้องมาเก่งกับพี่วันนี้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่ว่าคอมแพคไม่ได้เล่น
คอมแพคเล่นเอง
เก่ง
เก่งอยู่แล้วคอมแพคอะ
อ๋อ
เก่งพอๆกับไอคิวอะแต่ว่าคือไอคิวมันไม่ได้เล่นหลายวันไงแม่จองคอมอะคอมแพคเองต้องเข้าใจนะว่าพี่ไม่ได้เล่นคอมหลายวัน
เก่งกว่า ไปจองกับพี่อื่นเลยนอกคอมอาร์พีอยู่
โอ้พี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน
หาสู่ตอนแหละเห็น stream ทุกวัน
เออใช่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 มีคนพูด แม่พี่คิวอยู่ไหนอยู่ในใจคุณบอกเขาไปเลยเขาถามแม่อยู่ไหนแม่อยู่ในใจ
พี่ยังโหดกว่านี้อีกเหรอ
ไม่แล้วพอแรงรีจะไปดันแรงไหมเนี่ย
อันพี่ดันดัน
เอาพี่ไปด้วยคนได้ไหมเอาควายไปด้วยคนได้ไหม
โอ้พี่ เขารีตั้งแต่4 โมงแล้วเนี่ยพี่เขารีตั้งนานแล้วเนี่ยเรามาเล่น1-1กันอยู่เลยเนี่ย
ก็เอาควายไปด้วยสักตัวเอาไหมล่ะถาม
อ่ะพี่จะไปกับผมเหรอ
ใช่มีควายมีไก่แล้วก็มีหมูอ่ะ สุนั่นทำไมต้องเล่นอัดตัวไม่มีก่อโอ้
ผมมีคลิปนะผมมีคลิปนะผมมีคลิปนะ
เอ๊ะเออตะกอไข่เฮีย
คิวเขาทุเรศว่ะ
ก็จริงละก็จริงแล้วแม่ง ปิดพัดลมดิพัดลมแม่งก็พัดอยู่ได้
ตอนนี้ปิดพัดลมมาโถทุกทีต้องเปิดเวรกรรมไม่โทษปีมั่ว
กินน้ำหมดเลยแม่งไม่มีพลังเลย
เออ เอาพี่
ไม่อ๋อคลิปมันจะได้ไวๆไงคอมแพคแบบเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไง ไม่ละ ให้คอมแพคไปสัก60ก่อนละกันแล้วค่อยยิง ไม่อันนี้น้องเขาขอร้องผมไว้นะครับไม่ต้องตกใจเยอะ มาเอาจริงละ เฮ้ยไม่เอาอย่างงี้ เฮ้ยมันปุ่มตัวอามันพังอ่ะแม่ซื้อแป้นใหม่ให้หน่อยดิ
ซื้อเพื่อนใหม่
ไม่มันใช้มาหลายปีแล้วแม่งเดี๋ยวหยุดก่อนนะ หยุดก่อนนะ ทำความสะอาดแป้นก่อน
อ้างไปเรื่อยอ้างไปเรื่อย
เสร็จยังพี่
ยังพี่ทำความสะอาดแป้นอยู่
เบาได้เบาพี่ชายเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ไม่มันมีอะไร ติดไม่รู้คนดู มันมีอะไรติดแป้นไม่รู้ครับ แป้นอะไร199แม่งใช้มา2 ปีกว่า มาเอาเลยละกัน มาพี่ยอมตายตัว พี่ไม่ทำ
แต่นะ
เอ็งจะให้พี่เอาจริงแล้วใช่ไหม
พี่คิวตัวผมแตก
คอมแพคเมาส์พี่ลวน อันเน ทำไมชอบ ดีขึ้นเยอะเลยปุ่มตัวอากูนี่ ขอทีเดียวแป้นดีขึ้นเยอะ ไม่ได้มาโคนะครับมือสด ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ยตัวอาเขาเป็นอะไรวะแม่ง หรือว่ามันเป็นที่กดหลายๆปุ่มวะคอมแพค เกี่ยวปะ
ยืนรอยืนรอนะพี่ยืนรอนะ
มีกฎไหมครับมีกฎไหมห้ามยืนรอ เอากฎมาให้อ่านดิ มีกฎไหมว่าห้ามยืนรอ
มีครับพี่มาผมตั้งกฎหมายละห้ามยืนรอห้ามนั่งรอห้ามยิงปืนเลย
นั่นน่ะไปเดี๋ยวกูออกให้
ชนะไปเลยนะห้ามยิงด้วย
โอเคพี่ใจเย็น
มึงชนะไปเลยเดี๋ยวกูออกให้ก็ได้
โอ้ผมไม่ติดเลยแล้ววะ
ไม่อันนี้ให้พี่เอาจริงหรือเอาเล่นๆนี่พี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะโอเคโอเค
จริงครับเอาจริงครับพี่ ผมไม่ได้นะพี่เองนะที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งกับพี่ไม่นะพี่เองอะ
ไม่อันเนี้ยพี่ติดเล่นอยู่แล้วพี่เล่นหนึ่งหนึ่งพี่ไม่เคยเอาจริงเลยจริงๆ
เอาจ้าเอาจ้า
พี่ชอบติดเล่นไง
ได้จ้าจะเล่นอะไรก็เล่นไปเลยนะจ้าเด็กน้อย
มาดิพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเสมอ เฮ้ยแป้นมันไม่ดีอ่ะโอ้กดตัวอาไม่ติด
ดีค่ะ
อันนี้พี่พูดจริงมันกดตัวอาไม่ติด ตัวอาเป็นที่อะไรวะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะเด็กน้อยอย่าอ้าง
ไม่ได้อ้างแม่มันกดไม่ติดจริงๆ
ให้น้องเขาชนะไป
มันดูตีเหมือน
มันกดตัวอาไม่ติดจะสับปืนแม่ง
จ้าจ้าไม่
มันดูตีก่อนว่ามีใครด่าบ้าง
คือไม่ตี
เชี่ยตัวอาแม่งบั๊กโอ้
เออพี่
ไม่ร้องสิครับเขาบอกโตแล้วอย่าร้องนะเด็กน้อย
คิวหาย โอ้พี่คิวหายเนี่ยผมจะละ
ไม่คอมเพลงมันกดตัวอาไม่ติด
โตแล้วไม่ร้องนะคะเด็กน้อย
ไอ้นี่กับพี่ทำไมสนุกกว่าใครเนี่ย
เออจ่ายคิวไม่ได้แล้วจริงๆนะ
มันกดตัวอาไม่ติดโอ้โหทำไมต้องพูดอย่างนี้วะ มึงหรือว่าเอทีล้านหัวแม่งด้วยเดี๋ยวว่ากลับไปเก็บก่อน
อ้างไปเรื่อย ครับอ้างไปเรื่อยอ้างไปเรื่อย
อยู่ไหนอะมาดีไก่
แค่เหลือเขาพี่
เฮ้ยตลกมากไหม
ว้ายหลัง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 
เฮ้ยทำไมต้องดู stream อะทำไมต้องดู stream แน่ เฮ้ยหนีไปเรื่อยเลยเนาะ โอ้โหเล่นตะมุมได้เปรียบ เน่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 ตึง ตึง
ได้อีกเม็ดดิพี่
พี่เล่น SK นะ
โอ้ย
อะไรพี่เล่นไม่เป็นพี่เล่นไม่เป็นพี่ยิงอัดตัว
พี่หดเกินพี่หดเกิน เกินพี่หดเกินหดเกิน
พี่อัดตัวพี่อัดตัวอย่าเลยอย่าเลยไปไปไป
เกินพี่ชาย
สวิตกูปับปับปับ
เอาสัก72นะพี่
ใช่เอาสัก72กำลังดีเนาะคอมแพกเนาะ
<laughs> ได้เลยพี่ชาย ผมมาจริงละ
ไม่พี่ถามว่าแล้วถ้าเองชนะเองแพ้เองจะเอาคลิปลงไหมถาม
ลงครับพี่
สนุกเหรอ ไม่เองเห็นพี่เป็นตัวตลกแล้วเองสนุกใช่ไหมพี่ถาม
ไม่ก็พี่พูดดังไง
อะไรใครพูดดังเห็นพี่เป็นตัวตลกแล้วสนุกใช่ไหม
เกินไปพี่ถ้าผมจะลงคลิปใครผมต้องขออนุญาตก่อน
โอเค พี่อนุญาตเองเอาไปลงด้วยพี่อยากเกาะเองดังเข้าใจปะ ไม่ต้องดังก็ได้แค่ลงก็พอพี่อยากรู้ว่าพี่อยากเห็นว่าเองยิงหัวหรือเองอัดตัว โอเคปะ
ไอ้จะเอาคลิปน้องไม่ต้องบอก
โอเคปะคอมแพค
เดี๋ยว
อย่าลืมเด้อ ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติเองลงคลิปใช่ไหมพี่ก็จะไปบอกได้คอมแพคจ่ายพี่ล้มมวยเนื่องจากสู้พี่ไม่ไหว อันนี้พี่พูดจริงเองจ่ายพี่ล้มมวยถามคนดูได้เลย
โอ้เกิน
ถามคนดูไหม เด เดไม่ได้เดอะ เด เน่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  ไม่คน
พี่ชายผมไม่กล้าออกมาเลย
เฮ้ย ไม่พี่ชอบแบบ จะสแนปยิงไม่ได้แดกตุลก
เกือบไปแล้ว โอ้ย แต่เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรอะไรพี่ยังไม่เอาจริงเลย ทำไมต้องร้องอ่ะขอร้องอย่าร้องได้ไหม
พี่ชายอยู่ในนั้นไปนะ ป้าครับ
กูมีเข็มโทษทีกูชนะ
พ่อเกิดพ่อมีเข็มวะเดี๋ยวนี้
ขอบคุณโดเนทครับ ก็บอกแล้วไงอย่าเอาแต่เหลี่ยมเอาแต่เปรียบยังไงพี่ก็ชนะคอมแพค
มนัส สืบสินโดเนท10 ดาว ค่าคีย์บอร์ด
บอกแล้วเข็มมันโกงเข้าใจป่ะ
อยากเกตสามก็ได้นะพี่เกตสาม
อะไรนะ
อันนี้พูดจริงนะอันนี้เกตสามนะผมจะงัดเกตสามทุกเม็ดเลยมา
เกียร์สามโอเคได้ไม่พี่อาจโดนงัดเต็มกระบาลเลย
เอ้ยอ่าฮะพี่ท้าทายนะ
คอมแพคเรียนอยู่ปออะไรครับ
ป.5ครับ
ยังเด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ จะมางัดพี่แล้วเหรอ
เฮ้ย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 
ไม่ พี่เล่นในหัวไง
พี่ชายพี่เมื่อกี้ปืนอะไรอะ
XM ไม่ได้กินพี่หรอก เฮ้ยทำไมต้องอยู่หลังไอ้วอ
เฮ้ย
ฮาลาทาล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 า
ไงแล้วพี่รีบรีบสามมือ
ไม่เอาครับต้องโก้ต้องแอค
ผมพี่สามสามเร็ว
ขอร้อง ขอร้องขอร้องพี่
ๆนะผมอยู่นะ
เฮ้ยขอคอมแพคไม่ตลกไม่ตลก เฮ้ยไม่ตายแม่ง
นี่ไงไม่ซ้ำผมไงไม่ซ้ำผมไงไม่ซ้ำไงไม่ซ้ำไงติดเล่นไงติดเล่นไง
สวิกูปับปับปับ คิดว่าแม่ง เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอ่ะกูแพ้
มัน2 เมตรนะพี่เกิดผม2 เมตรนะเมื่อกี้เนี่ย
หัก
ก่อนเราซื้อเลยไงพี่
หักเลย ทำไมคอมแพคต้องชุบอ่ะพี่แค่เต้นเต้นรอกำลังจะซ้ำเลย
เฮ้ยผมลืมซื้อ
โต๊ะกูพังเลยแม่ง ดังแอดเลย เฮ้ยคอมแพคอย่าเพิ่งยิง คอมแพคจะตายแล้ว
จะตายพี่ก็พันยาดิ
จ้าเอ๋ สวัสดีก่อนดิ
เอ้ามันอะไรเอ้าพี่ตกใจเลย
ไม่พี่ให้สวัสดียกมือไหว้ไงเองไม่สวัสดี สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ
พี่ดูผมดิพี่ดูผมดิพี่คิว
ได้ครับน้องคอมแพคเอาเลยน้องอยากทำอะไรทำเลย เก้าอี้แม่งจะพัง
พี่ดูผมดิพี่ดูผมดิ
ไม่นี่เด็กเด็กตัดต่อพี่มาแล้ว
เอาจริงนะ
เก้าอี้พี่ก็สบายอ่ะเอ็นไปอีกนิดนึงคือตายอ่ะเอ็นไปอีกนิดนึงคือตายอ่ะ
โอ้พี่ตอนแรกอะผมกำลังดู stream พี่อยู่เลย
เข้ามาแล้วกดใจกดติดตามครับไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมไม่เคยเหลี่ยมเด็กครับไม่เคยเหลี่ยมสู้ไม่ได้ก็อย่างเงี้ยแหละครับ ยิงเม็ดเดียวนะครับเสียงมันบั๊ก
พ่อ
คอมแพคหยุดก่อนนะวิ่งเล่นวิ่งสวนเอาไหม เล่นวิ่งสวนกันเอาไหมคอมแพค มาคอมแพคมาเล่นวิ่งสวนกันดีกว่ามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ลูกผู้ชายเขาเล่นวิ่งสวนครับกล้าไหมค่ะ
เอาไม่เอาไม่เอา
กล้าไหมเท่านั้นแหละ อย่ายิงนะไม่มีเข็มนะเอาไหมวิ่งสวนเร็วๆขอคำว่าลูกผู้ชายกล้าไหมครับวิ่งสวน
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับพี่
อย่างว่านะเด็กไม่รู้จักคำว่าลูกผู้ชาย นั่นขอนี่ถือว่าขอเมื่อกี้พี่ยังให้คอมแพคชุบเลย อย่ายิงนะ
เอาโอกาสครับพี่
ขอยาด้วยขอยาด้วยยาหมดเลยโดนคอมแพคไปแบบ
ผมไม่ได้นะไม่ได้นะ
drop แล้ววิ่งไป
ไม่อะไรนะ
drop แล้ววิ่งไป drop แล้ววิ่งไป
เอาเดี๋ยวไป
drop ดี drop แล้ววิ่งไปที่อื่น
พี่ไม่เป็นไรเลื่อนร้อยนั่นแหละยังไงผมก็ยิงหัว
ถ้ามันเต็มตัว
หรือตัวถ้าตัวนะพี่รอดูเลย
ถ้าขึ้นตัวคอมแพคต้องยอมแพ้พี่นะ
ทำไมอะพี่คิว
คอมแพค อย่าโกงพี่ได้ไหมพี่ขอ พี่รอยายเอาออกเอาออกคอมแพคเอาออก
เขาพี่อยู่ในวงไงพี่คิว อายุนาระครับพี่ ลืมไปตัวเองไม่มีเข็มเอ้าสวยละ โอ้พี่
กูอ่ะไม่มีเข็ม
ผมไม่มีเข็มพี่คิว
ไม่เสียงเงี้ยกูว่าตอแหล
พี่คิวพี่ผมจะตายละ โอ้พี่คิวไม่ตาย
ซุยกูปับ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  ตอนแล้ว
พี่คิวพี่ไม่ตายอ่ะ
ไลเออยังไม่แพ้ครับยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ครับโทษที
พี่คิวพี่ไม่ตายคือพี่โกงคือพละ พี่ผมไม่ไหวกับพี่แล้วนะพี่คิวพี่จะให้ผมไปกินหรือเอาไปเล่น
ไม่คือเมื่อกี้พี่ไม่มีเข็มจริงเองรู้ใช่ป่ะเพราะพี่ชุบไปแล้ว
ขอกินแล้วนะไม่อ่อยแล้ว
อย่างว่าเนาะเด็กน้อยเขาแบบไม่รู้สูตรไงพี่เอาแม็กซิมมาพี่โดนวงก่อนแล้ววิ่งเข้ามาปั๊มยาในวงไง ก็เลยได้เลือด
ไม่เอาละ
เฮ้ยทำไมลูกกระสุนมันชอบบอกสองเม็ดวะ คอมแพคถอยก่อน เข้ามาแล้วก็ติดตามกดหัวใจด้วยครับ คอมแพคแบบพี่โทรหาเด็กพี่แป๊บนึงนะขอกำลังใจจากน้องก่อน
พี่โอ้ยพี่คิวพี่อย่าดูดิ
เข้ามาแล้วก็ติดตามครับมาแล้วมาแล้ว น้องแม่งไม่รับว่ะ ไอ้โอ้โห สวิกูปับปับปับ
อะไรสักอย่างทำไมทำ stream อะไม่อยาก รักกันไม่นาน ได้ลง ขอยาก็ไม่มีบอกเลย
ไอ้พ่อดิ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ดานี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ไหวจริงๆพี่ดา คนรักกันไม่น่าจะทำ
เฮ้ย
ป่วย
เฮ้ย อ้าวเจ้าแล้วพี่ผมจะแพ้ไม่ได้นะ
ซุยกูปับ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 
โอ้พี่คิวพี่เกือบไป
อะไรเข้ามาแล้วก็ติดตามนะครับทำไม
ทำไมหนอ
ตัวแตกครับ
อ่ะคือคอมแพคอย่าอ้างได้ไหมครับ
พี่ผมจะตายนะพี่คิวนะตอนนี้
พี่อยาก
มีผักมันผม
กินตีนผมอร่อยกว่าใช่ไหม
ผมจะตายนะพี่คิดปะ ก็อย่าโทรดิ
ฮัลโหลโอเดี๋ยวแป๊บนึงนะคอมแพคพี่เปลี่ยนเก้าอี้แป๊บเก้าอี้หัก
ไม่บอกแล้วอย่าเอียงมากๆบางทีเอียงอะค่ะ ก็พัง
ไอโอ
ระวังอ่ะเองเล่นก็อย่าง
ไอโอระหว่างพี่กับคอมแพคเอว่าใครชนะ
อย่าให้เขาพูด
ขอความจริงครับไม่เอาตกอุ้ย
เฮ้ยคิวเบาๆเบาๆทำไมคิวไม่เอาเก้าอี้อีกตัวนึงไปไว้อีกที่หนึ่งอะครับ
โอ้ย
เอาดู
มาแล้วทุกคนดู
เดี๋ยวตัวนี้ก็หักอีก น้ำหนักมันเยอะ
คอยอย่างชั่วแม่งเก้าอี้หัก คอมแพคเองรู้ไหมพี่เสียค่าเก้าอี้กับเอง อยู่ไหนอะคอมแพคยิงเรียกดิ คอมแพค
เอียอยู่ไหนอะตอนน่ะ เฮ้ยโอ๊ย
ได้ทำไมต้องเล่นหมออะ ได้ยังไงตอนนี้พี่ชนะคอมแพคเชื่อไหมพี่มีระเบิดด้วย คอมแพคคอมแพคพี่ตกคอมแพค พี่ตกแล้วคอมแพค เย่ ไม่ขึ้นก็ได้
โอ้เบ้เกินไป
ชนะอยู่ดีอ่ะ
เกินไปละเกินไปละ
โทษทีพี่อยู่บนแท้งพี่รอด
พี่คิวพี่เกินไป
เกินอะไรพี่ยังไม่ได้เกินเลย
ไม่ใช่
เอาเฮ้ยกูบักไอวอลเขาแม็กบักไอวอลเอา พี่รอดพี่ชนะ เย้ เขาเรียกว่าใครฉลาดกว่าก็อยู่ กูพันยาได้กล่องหนึ่งด้วย เย้ เขาเรียกว่าชนะศัตรูโดยที่ใช้สมองครับ
เอาอีกว่าค่ะพี่เอาอีกว่าค่ะ